ลูกหมูช่วยพวกเราด้วยเถอะนะ พวกเรามืดแปดด้านเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้พวกเราไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้ว ก็เหลือแต่เธอนั่นแหละ
เออคือว่าฉัน
จะให้พวกเราเป็นอะไรก็ได้นะลูกหมู เป็นแม่บ้าน เป็นคนสวน เป็นอะไรก็ได้ พวกเราเป็นได้หมดเลย
นะลูกหมูนะ ถือซะว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของพวกเราเถอะนะ
อืม ฉันรับพวกเธอสองคนเข้าทำงานก็ได้
จริงเหรอลูกหมู
ขอบใจมากเลยนะลูกหมู
จริงสิ เพื่อนเดือดร้อนทั้งที ยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่แล้ว
ค่อยๆดื่มน้ำนะคะคุณลูกหมู
ขอบใจนะว่า ถ้าไม่ได้เธอฉันคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเลขาอย่างวาอยู่แล้ว
ลูกหมู เธอเป็นยังไงบ้าง ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่
ไม่ค่อยดีขึ้นเลย หมอบอกต้องพักฟื้นอีกนาน
ไม่เป็นไรนะลูกหมู เดี๋ยวเธอก็หาย เธอเก่งอยู่แล้ว
ว่าแต่ที่เธอเรียกพวกเรามา มีเรื่องอะไรเหรอลูกหมู
ก็อย่างที่บอก ฉันคงไม่ได้เข้าไปทำงานอีกสักพักใหญ่ ฉันจะมอบอำนาจให้พวกเธอ บริหารจัดการแทนฉันทีนะ
จะดีเหรอลูกหมู มูลค่าบริษัทตอนนี้ก็โตมาถึงร้อยล้านแล้วนะ จะให้พวกเราบริหารแทนเธอจริงๆเหรอ
นั่นน่ะสิ ถ้าเกิดพวกเราทำอะไรผิดพลาดขึ้นมา พวกเราจะกล้ามองหน้าเธอได้ยังไง
ฉันตัดสินใจดีแล้ว พวกเธอเป็นเพื่อนที่ฉันรัก และเชื่อใจมากที่สุด ฉันมั่นใจในตัวพวกเธอนะ ฉันฝากด้วยนะ ไว้หายแล้วฉันจะรีบกลับไปบริหารงานต่อ
พวกเราจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเลยลูกหมู พวกเราสัญญา
งั้นพวกเราขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะ
คุณลูกหมู แน่ใจแล้วใช่ไหมคะ
แน่ใจสิ ยังไงพวกเขาก็เป็นเพื่อนฉัน เพื่อนกัน เขาไม่หักหลังกันหรอก
นี่มันอะไรกันครับ
จะอะไรซะอีกล่ะ ก็แฟ้มโปรเจกต์ที่แกทำงานพลาดไง
เอ่อ แต่โปรเจกต์นี้ผมไม่ได้เป็นคนดูแลแล้วนะครับ แต่เป็น
อะไร แกทำงานพลาดเอง แล้วจะมาโบยพวกฉันหรือไง
แกตัวหน้าด้านๆจริงๆเลยนะแก
เปล่านะครับ ผมก็แค่จะอธิบายเฉยๆ ผมไม่ได้เป็นคนทำจริง
เชิญแกไปแก้ตัวกับคนที่บริษัทใหม่เถอะ เพราะฉันจะไล่แกออก
ๆ ไล่ออก แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ
เลิกพูดมาก แล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันได้แล้วไป
สมน้ำหน้า
ครับครับ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เลยครับ
อะไรอีกล่ะ แค่งานฉันตอนนี้ก็วุ่นวายพออยู่แล้ว
ลูกค้าติดต่อมาว่าพวกเราทำงานผิดพลาดจนงานเกิดความเสียหาย ลูกค้าจะฟ้องเราเป็นสิบสิบล้านเลยอะแก ทำไงกันดี
ฮะ ตั้งสิบล้านเลยเหรอ เฮ้ยแล้วฉันจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้ล่ะเนี่ย เอางี้ไหม ไหนๆยายลูกหมูมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว เราก็เอาบริษัทมันไปขายค้ำประกันไว้ก่อน แล้วเราก็เอาเงินที่ได้ไปใช้หนี้ เผลอๆอาจจะมีส่วนต่าง เหลือมาเป็นกำไรให้พวกเราอีกด้วย
เออ จริงด้วย แกฉลาดมากเลยโยก แค่เอาบริษัทมันไปค้ำเราก็ทั้งรอดทั้งรวยไปพร้อมๆกันเลย
หลับเป็นตายขนาดนี้มันคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ฉันว่าเรารีบทำรีบไปกันเถอะ ก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า
แค่นี้ก็เรียบร้อย พรุ่งนี้พวกเราเตรียมตัวรวยกันได้เลย
โทษทีนะลูกหมู แต่พวกฉันต้องเอาตัวเองรอดไว้ก่อน ความเป็นเพื่อนของพวกเราเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะ
เออ เอกสารซื้อขายบริษัททางเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะคะ คุณต้นข้าวไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เหลือแค่คุณต้นข้าวเซ็นลายเซ็นเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
โทษทีนะคะที่ฉันต้องตรวจละเอียดหน่อย พอดีเผื่อมีคนเจ้าเล่ห์คิดแผนอะไรจะมาเล่นงานฉันที่หลังได้ ฉันจะได้ระวังไว้นะคะ
<laughs> แหม คุณต้นข้าวนี่รอบคอบจังเลยนะครับ
เออ คุณต้นข้าวจะเซ็นรับบริษัทเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ นี่เราก็เสียเวลามามากพอแล้ว
เอางั้นก็ได้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณต้นข้าว
นั่นสิครับ คุณต้นข้าวหยุดเซ็นทำไมครับ
ฉันลืมบอกไปนะคะ ฉันจะเซ็นให้ได้ก็ต่อเมื่อ ส่งพวกคุณเข้าตารางแล้วเท่านั้น
เข้าตารางคุณต้นข้าวหมายความว่ายังไงคะ
นั่นน่ะสิครับ พวกเราทำผิดเรื่องอะไร
ก็เรื่องที่พวกเธอทรยศฉันยังไงล่ะ
ลูกหมู นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะ ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนของฉันเอง
เพื่อน แล้วแล้วแกรู้เรื่องนี้ได้ไง
ฉันเป็นคนแจ้งคุณลูกหมูเรื่องนี้เองค่ะ
แล้วฉันจะเอาเงินจากที่ไหนมาให้ล่ะเนี่ย เอางี้ไหม ไหนไหนยายลูกหมูมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้ว เราก็เอาบริษัทมันไปขายค้ำประกันไว้ก่อน เผลอๆอาจจะมีส่วนต่าง เหลือมาเป็นกำไรให้พวกเราอีกด้วย
เออจริงด้วยแกฉลาดมากเลยโยกแค่เอาบริษัทมันไปค้ำเราก็ทั้งรอดทั้งรวยไปพร้อมๆกันเลย
หืม นึกไว้แล้วไม่มีผิด
หลับเป็นตายขนาดนี้มันคงไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ฉันว่าเรารีบทำรีบไปกันเถอะก่อนที่ใครจะมาเห็นเข้า
หืมทำกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลูกหมูฉันตาสว่างแล้วฉันไม่น่าทำกับเพื่อนดีๆอย่างเธอเลยฉันขอโทษนะ
เราเห็นแล้วลูกหมูรอบนี้ถือว่าให้โอกาสพวกเราแก้ตัวแล้วกันนะ
ศัตรูที่น่ากลัวคือคนใกล้ตัวที่เชื่อสนิทใจ ฉันไม่มีโอกาสให้กับคนทรยศอย่างพวกเธอหรอก
พวกคุณเตรียมตัวติดคุกได้เลยนะคะเพราะฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแน่
เอาไงดีไอ้ฉันไม่อยากติดคุก
เงินก็ไม่ได้แถมยังต้องมาติดคุกอีกไม่น่าล้นหาทีเลยฉัน
โอ้ย ขอบคุณนะคะคุณแม่
ว่าแต่คุณแม่ให้เงินพวกเราทำไมเหรอคะตั้งคนละเป็นล้าน
พวกแกทุกคนต้องเอาเงินที่ฉันให้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ แล้วแม่จะหาคนที่เหมาะสมเพื่อมาเป็นผู้บริหารงานต่อจากแม่
ค่ะคุณแม่ พี่หมูมัวแต่ยืนทื่อเลยไม่ได้เงินสักบาทสมหน้า
คนอย่างพี่หมูอ่ะปัญญาจะแย่งเงินแค่นี้ยังทำไม่ได้เลยคุณแม่ไม่มีทางปล่อยให้บริหารงานหรอก
ไปใช้เงินให้สบายใจดีกว่า
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนด้วยนะครับ บาทสองบาทก็ได้ครับ พี่ครับพี่ครับทำบุญให้คนยากคนจนด้วยครับ
ทำบุญทำทานให้คนยากคนจนหน่อยจ้า ข้าวยังไม่ได้กินเลยห้าบาทสิบบาทก็ได้จ้า
จะเอาไปไหนนี่นะ
หนู
นี่แกขอทานภาษาอะไรของแกเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังเดินอยู่
ป้าขอโทษจ้า ป้าขอเงินหนูหน่อยได้ไหมป้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
ใครเป็นหลานแก ฉันไม่นับญาติกับคนอย่างพวกแกหรอกนะไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน เฮ้ย โดนชุดฉันสกปรก
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
จ้าขอบใจจ้า
ช่วยบริจาคเงินให้หน่อยนะครับ ผมกับป้าหิวมากเลย กี่บาทก็ได้ครับ
ทำตัวโลกโลกยังไม่พอยังจะมาขอเงินฉันอีกเหรอ ถ้าฉันจะให้อะไรพวกแกก็คงจะเป็นเศษขยะในก้นกระเป๋าของฉันเท่านั้นแหละ
โอ้ย
เป็นไรหรือเปล่าพ่อหนุ่ม
ผมปวดท้องมากเลยครับป้า
อดทนไว้ก่อนนะพ่อหนุ่ม
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมปวดท้องมากเลยครับ
สงสัยพ่อหนุ่มคนนี้เขายังไม่ได้กินอะไรนะจ๊ะ
ข้างหน้าน่าจะมีร้านอาหารอยู่ มาค่ะเดี๋ยวหนูพาไปกิน
ขอบคุณมากนะครับ
ค่อยๆลุกนะพ่อหนุ่ม
ค่อยๆค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
ใจเย็นๆกันนะคะ ไม่ต้องรีบกินกันก็ได้ เดี๋ยวติดคอ
ขอบใจมากนะหนู หนูนี่เป็นคนจิตใจดีจริงๆเลย
จริงครับ ขอบคุณนะครับที่พาพวกเรามาเลี้ยง ผมเกิดมาทั้งชีวิตยังไม่เคยได้กินอาหารดีๆพวกนี้เลย แล้วก็ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือของคุณในครั้งนี้ พวกผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องอดไปอีกกี่วัน
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยินดี แล้วก็เต็มใจช่วย พวกคุณกินได้เต็มที่เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
แล้วหนูไม่รังเกียจพวกเราเหรอ เลี้ยงข้าวขอทาน แล้วยังมานั่งร่วมโต๊ะอีก
ไม่รังเกียจเลยค่ะ คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่ฐานะ หรือการแต่งตัวภายนอก แต่มันวัดกันที่ความดี แล้วก็คุณค่าทางจิตใจต่างหากค่ะ
ฉันดีใจจริงๆที่ในสังคมนี้ยังมีคนดีๆอย่างหนูหลงเหลืออยู่
ถ้าไม่รังเกียจ เดี๋ยวฉันจะลองหางานให้พวกคุณสองคนดูนะคะ พวกคุณจะได้มีอาชีพ และสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้
ขอบใจอีกครั้งนะหนู
ขอให้สิ่งที่คุณทำในวันนี้ส่งผลดีในวันข้างหน้านะครับ
ขอบคุณนะคะ ทานต่อเลยค่ะ ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้นะคะ
จ้า
ครับ
ค่ะ
โอ้ย เกิดเป็นลูกคนรวยมันดีจริงๆ จะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีวันหมด นี่ขนาดยังไม่ได้บริหารแทนคุณแม่ยังซื้อได้เยอะขนาดนี้ แล้วถ้าได้ขึ้นแท่นเป็นประธานจะซื้อได้เยอะขนาดไหน เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ อันนี้คอลเลคชันใหม่เลยนะเนี่ย อันนี้ก็ด้วย
อืม กล่องนี้ให้พี่มิวกล่องนี้ให้พี่ปีเตอร์กล่องนี้ให้น้องบอล เอ เหลือใครอีกนะ อ๋อ น้องมะเดี่ยว เงินแค่นี้ฉันให้ผู้ชายได้สบายอยู่ละ ถ้าหมดก็แค่ขอคุณแม่ใหม่ไม่มีคำว่าไม่พอ
หลังจากที่ฉันให้เงินพวกแกไป ตอนนี้ฉันก็ตัดสินใจได้แล้ว ว่าใครควรจะมารับช่วงต่อจากฉัน ว่า หยก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ พวกเราจะบริหารงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนูคิดไว้อยู่แล้วค่ะว่าคุณแม่ต้องไว้ใจพวกหนู
เปล่า ฉันจะบอกว่าพวกแกทั้งสองคนยังไม่มีคุณสมบัติในการเป็นผู้บริหาร ซึ่งคนที่ฉันจะให้มาดำรงตำแหน่งแทนฉัน คือลูกหมูต่างหาก
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะคุณแม่
นั่นน่ะสิคะ พี่หมูอ่อนแอปวกเปียกแบบนี้จะไปบริหารอะไรได้
มันก็ยังดีกว่าคนที่แข็งกระด้างไม่เห็นใจคนอื่นอย่างพวกแก
ผมก็ยืนยันอีกเสียงครับ
นี่มันไอ้ขอทานคนนั้นนี่
จริงด้วย นี่คุณแม่เล่นอะไรกันอยู่คะ
ฉันไม่ได้เล่น ฉันแค่ทดสอบพวกแก มาแล้วเหรอคุณชัด
ครับคุณหญิง คุณหญิงมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันจะทดสอบลูกๆ จะขอแรงคุณชัดให้มาช่วยฉันหน่อย
ได้ครับคุณหญิง
ใครกันนะที่ฉันควรจะยกตำแหน่งให้
นี่ทำไมคุณแม่ต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยคะเนี่ย
นั่นสิคะ คุณแม่จะให้หนูบริจาคให้ขอทานกี่บาท คุณแม่ก็บอกมาเลย ขนาดผู้ชายหนูก็เลี้ยงมาแล้ว แค่ขอทานกระจอกกระจอกทำไมหนูจะไม่มีปัญญาให้
ก็เพราะพวกแกมีความคิดที่ต่ำตมแบบนี้ไง ฉันถึงต้องใช้วิธีนี้ ต่อไปนี้พวกแกจะต้องไปเรียนรู้และใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เพราะฉันจะตัดบัตรเครดิตและยึดรถพวกแก จะได้รู้รสชาติการใช้ชีวิต ไม่อย่างนั้นพวกแกก็จะเกาะฉันกินไปตลอด ลูกหมู ต่อไปนี้แม่ฝากบริษัทไว้ในมือหนูด้วยนะลูก
ค่ะ คุณแม่
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน